ค่ะสวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ นี่ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่จินนะคะ FC ถ้า FC จะมาบ้านพี่จินน่ะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้แล้วพี่จินก็จัดบอนสีใส่ อันนี้มาให้ป้าแมวเลยโอ้ยเสี้ยนตามมือเดี๋ยวก่อนนะ FC ดูสิคะฝนตั้งเค้ามืดมาอีกแล้วนะคะป้าแมวมาทีไรฝนมาทุกทีนะคะ นี่จะมาบ้านพี่จินก็หาไม่ยากนะคะ อยู่ตรงข้ามวัดสว่างเนตรดงขุยเรานี่เองนะคะ FC นี่นะคะ บ้านพี่จินนะ หลังบ้านพี่จินก็มีต้นไม้ปลูกให้เรานะคะ ส่วนมากแล้วก็พี่จินก็เอาไปไว้บ้านแม่ด้วยนะคะ วันนี้นะพี่จินเปิดบ้านให้ป้าแมวไลฟ์เลยนะคะ FC นี่นะคะ บ้านพี่จินเนาะเอากันมาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้พี่จินบอกป้าแมว วันนี้ขอส่งฟรี ฟรีค่าส่งมีทั้งปลายทางและโอนนะคะ ส่งฟรีนะ FC นะ ขอให้ FC ช่วยซื้อ 5 ต้นขึ้นไปจ้านะ วันนี้ขายราคาถูกเลยป้าแมวเริ่มต้นที่ 50 บาทขึ้นไปนะคะ FC นะ เดี๋ยวป้าแมวจะมาดูก่อนนะคะว่า 50 บาทมีอะไรบ้างนะคะ FC นี่ดูสิหญ้ายังขึ้นอยู่อย่างนี้แบบนี้เลยนะคะ FC ไม่ได้ถอนกันมาเลยนะ คือเอาแบบนี้เลยป้าแมวบอกเอามาแบบนี้แหละป้าพี่จินไม่ต้องไปถอนแล้วเพราะว่ามันสวยหมดเลยนะต้นไม้พี่จิน อันนี้หงสุวรรณนะคะ FC กัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ FC ก็อย่าตกใจนะคะว่าบางครั้งพี่จินทำไมส่งมาให้ฉันต้นแบบนี้ล่ะ แต่พี่จินไม่ส่งนะคะตอนนี้ป้าแมว สมมุติให้ฟังนะ ต้นนี้คือเขามีหัวแล้วค่ะ FC มีหัวแล้ว FC ก็เอาไปล้างรากใหม่แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะคะ นี่เดี๋ยวพี่จินเขาจะมาทำเปลี่ยนดินใหม่ถ้า FC ไม่ซื้อพี่จินก็ไม่ส่งให้แต่ต้นนี้พี่จินไม่ส่งให้นะคะป้าแมวพูดให้ฟังเฉยๆนะคะ FC ค่ะจะส่งต้นอื่นแต่ว่ามันก็จะมีพี่จินเขาก็จะตัดหญ้าแบบเนี้ยทิ้งให้นะคะ นี่ หัวเขามีหมดแล้วนะคะ หงสุวรรณนะหงสุวรรณนะคะ FC หงสุวรรณหงสุวรรณเนี่ยราคา 50 บาทค่ะ FC นี่กัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ FC กัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะ นี่นะคะนี่หงสุวรรณค่ะ กัดสีสวยๆเลย กระถางละ 50 บาทจ้ะ FC ชอบแบบไหนกระถางไหนโทรหาพี่จินได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวขอฝากเบอร์พี่จินก่อนเนาะนี่ค่ะ เบอร์พี่จินนะคะ FC ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะพี่จินช่วยพี่จิน F บอนสีนะคะ FC จ๋าเพราะว่าก็อยู่แล้วก็ดูแลแม่เนาะก็ธรรมดาคนเราก็แฟนเสียไปแล้วก็ต้องอยู่คนเดียวนะก็ทำมาหากินกันต่อไปนะคะ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่จินนะกำลังใจ <laughs> ให้พี่จิน ถ้าโทรติดต่อพี่จินไม่ได้ โทรหาป้าแมวนะคะ แล้วต้นไม้ต้นไหนถ้าสภาพไม่ดีส่ง FC แล้วพี่จินยินดีเคลมให้ทุกต้นนะคะ FC แต่ว่าต้นไม้อะถ้าเกิดว่าไปถึง FC อย่างแบบเนี้ยป้าพี่จินใบมันหักไปกิ่งนึงเนี้ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ FC ตัดกิ่งทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาจะแตกหลอดใหม่มาให้เราทันทีนะคะ FC ซึ่งว่าที่ว่าจะเคลมให้คือว่าบางอันกระถางเนี่ยมันคว่ำออกมาจากกระถางเลยเนาะแล้วทำให้กิ่งใบมันเสียหมดเลยอย่างเงี้ยหรือต้นไม้มันนานถึงคือมันเหี่ยวเฉาประมาณนี้นะคะ ป้าจินแล้วก็พี่แมวป้าแมวเนาะ <laughs> ไปแล้วเลอะเทอะแล้ว ยินดีเคลมให้ทุกท่านค่ะ FC จ๋าถ้ามันหักกิ่งหนึ่งไม่ต้องเสียใจเนาะเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาหลอดมาใหม่นะจ๊ะนี่นะคะ ราคา50 บาทจ้า5กระถางส่งฟรีค่ะนี่นะคะ50 บาท เริ่มต้นที่หงสุวรรณก่อนนะคะ FC นะอ่ะ ต่อมาด้านนี้เลยไปกันด้านนี้เลย FC จะซื้อเป็นฟอร์มกอก็ได้เลยนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ แผงแดงแบบนี้แล้วมีโอกาสลุ้นป้ายด้วยนะคะนี่นะคะ เอาไป50 บาทเลยค่ะ FC นี่นะคะ ไป50 บาทเลยนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ มีอยู่5กระถางเองค่ะ FC พอดีเลยนะคะ ซื้อหมดก็พอดีฟรีค่าส่งเลย ไม่ต้องเสียค่าส่งเลยนะคะ พี่จีนเอานางรากสดเทวี5กระถาง ส่งฟรีเลยนะคะ5กระถางนี้นะ FC จ๋าส่งฟรีเลยนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะมาดูกันด้านนี้ต่อไปเลยค่ะ ดู50 บาทกันก่อนเนาะ นี่นะคะลาดต้นนี้เป็น เอกราชค่ะ เอกราชเขาจะโตขึ้นอาจจะเป็นใบขาวสวยเลยนะคะ FC เขาจะสวยกระดูกใบเขาจะชัดเจนมากนะคะ เอกราชนะมีอยู่4ต้นนะคะ50 บาท FC ก็หาไปหาซื้ออะไรมาอีกต้นหนึ่งก็ซึ่งได้5ต้นส่งฟรีแล้วนะคะ เอกราชนะคะ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ เป็น8นิ้ว ได้เลยนะคะเนี่ยนะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอนะคะ FC สวยๆต้นไม้นี่แข็งแรงนะคะ เลี้ยงนอกตู้นะคะ FC เลี้ยงนอกตู้ได้เลยจ้ะ หรือ FC ถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วก็เอาเข้าไปอบก็ได้นะคะ เพื่อเขา จะแตกหลอดแตกใบขึ้นมาให้เราสวยสดงดงาม แต่อันนี้ต้นไม้นี่เลี้ยงนอกตู้ได้ทุกต้นนะคะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นตับจังหวัดนะคะ ตับจังหวัดเอ๊ะป้าแมวจำไม่ได้ว่าเคยเอาไปขายในนามตับจังหวัดอะไรเนาะลืมนะคะ FC ลืมนะ ก็ FC ก็โทรมาหาพี่จินนะคะ ก็คือ50 บาทหมดเลยนะคะนี่นะ เป็นบอนใบกลมค่ะจำไม่ได้ว่าตับจังหวัดอะไรจริง ๆนะคะ นี่นะคะ50 บาทค่ะ ต้นนี้มาเป็นขาวสวยๆแบบนี้เลย ก็50 บาทเหมือนกันนะคะ FC นี่นะคะ50 บาท5ต้นขึ้นไปส่งฟรีนะคะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นคุณหญิงนะคะ คุณหญิงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC คุณหญิงสวยๆแบบนี้เลยนี่ มีอยู่3กระถางนะคะ FC ซื้อหมด3กระถางนี่ก็ไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนะคะ วันนี้มี เอาไป50 บาท50 บาทเลยนะคะ คุณหญิงนะเอา50 บาทนะคะ ค่ะ มาด้านนี้แหละค่ะ FC พันดาวพันดาวเนี่ยยังไม่กัดสีนะคะนี่นะคะ พันดาวยังไม่กัดสีนะคะ ถ้ากัดสีขึ้นมาแล้วพันดาวจะสวยมากนะคะ แล้วต้นนี้ก็มีณเมืองนนท์ไปอีก1ต้นนะคะ ตรงนี้นะ รวมกันตรงนี้มี4ต้นนะคะ ก็50 บาทเหมือนกันนะคะ FC ก็เอาต้นไหนมารวมกับพันดาวหรือณเมืองนนท์ไปก็ได้นะคะ นี่นะ FC บอกพี่จินนะคะ พี่จินฉันเหมาหมดเลยตรงนี้ที่มีณเมืองนนท์ด้วยนะคะ เอาอะไรใส่ไปอีกต้นหนึ่งก็ได้นะคะ เป็น5ต้นส่งฟรีค่ะ FC นี่เอาไปปลูกเป็น ฟอร์มกอได้เลยนะคะ FC เนี่ยพันดาวนะคะ สวยๆเลยนะ โอ้โห วันนี้บอนพี่จินสวยถูกใจป้าแมวนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลย FC นี่นะคะ นี่เป็นบอนลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ เป็นบอนลูกไม้ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ เป็นบอนลูกไม้ นี่โอ้โหสวยมาก สะดือออกแดงนี่นะคะ หูชิดติดกันนะคะ ลูกไม้ด่างนะคะ FC เนี่ยนะคะลูกไม้ด่างเนาะ ต้นนี้ก็ออกมาเป็นด่างชมพูแบบนี้นะคะ FC ด่างชมพูนี่จะสวยนะคะ นี่ก็ด่างชมพูนะคะนี่นะ วันนี้พี่จินก็ขายให้ในราคากระถางละ50 บาทเองค่ะ FC นี่นะ ลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะป้าแมวพาชมเลยนะคะนี่นะ นี่เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยค่ะ50 บาทนะคะ FC เอาไป50 บาทจ้ะนี่นะคะโอ้ยสวยๆทุกต้นเลยค่ะ ลูกไม้ด่างนะคะ นี่จ้ะกระถางละ50 บาทนะคะ FC ชอบกระถางไหน add ไลน์โทรหาพี่จินนะคะ ถ้าโทรหาป้าแมว ป้าแมวก็ต้องให้พี่จินอ่ะส่งรูปต้นไม้ไปให้ดูนะคะ โทรหาพี่จินเลยค่ะ FC เพราะพี่จินเขาจะอยู่กับต้นไม้นะ แต่ถ้าโทรหาป้าแมวก็ได้นะคะ ช่วยกันค้าขายช่วยกันเป็นกำลังใจให้เดินไปด้วยกันให้ได้นะคะ FC นี่นะคะ เราจะมีรอยยิ้มและความอบอุ่นไปด้วยกันค่ะ ค่ะ มาด้านนี้นะคะ FC นี่ ด้านนี้เลยนี่สวยๆเลยนะคะ เป็นลูกไม้นะ เป็นลูกไม้นะคะ FC ลูกไม้เนาะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ของสุริยะ ทรงกฎนะคะ นี่มีต้นเดียวนะ เป็นลูกไม้ของสุริยะทรงกฎนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้สวยๆเลยออกใบชมพู แล้วก็เขาไม่ทิ้งใบนะคะ FC ไม่ทิ้งใบเลยนะ FC เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนะคะ นี่นะ มี3ต้นนะคะ มี3ต้นเนาะ ก็กระถางละ50 บาทเหมือนกันจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกไม้นะ อันนี้ลูกไม้นะคะ แต่มีลูกไม้ของสุริยะทรงกฎไปอีก1ต้นนะคะ FC จะเอาต้นไหนมารวมใน4ต้นนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งได้ไป5ต้นก็ส่งฟรีแล้วค่ะ FC จ๋า นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวไปพาไปดูอีกนะคะ ต้นนี้มาต้นนี้แล้วนะคะ ต้นนี้มีใบด่างมาแบบนี้นะคะ นี่ด่างนะคะ ต้นนี้มี2ต้นนะคะ มี2ต้นเนาะ มี2ต้นนะคะ นี่นะคะ ศิลาเพชรนะคะ FC ศิลาเพชร ศิลาเพชรวันนี้พี่จินก็ให้ไป50 บาท อ้าววันนี้ดูใจเลย FC วันนี้ดูใจเลยอ่ะพี่จินบอกวันนี้ให้เลยป้าแมวให้ FC นะคะ ซึ่งช่วยพี่จินมาทุกคนเลยนะคะ แล้วเป็นกำลังแรงใจให้พี่จินด้วยนะคะ นี่นะคะ โทรหาเลยนะคะ FC ศิลาเพชร50 บาท มี2กระถางแค่นั้นนะคะ FC และ FC ก็สามารถซื้อกระถางอื่นมาแซมได้นะ โอ้ยนี่ใช่ศิลาเพชรไหมเนี่ย อุ้ยนั่นนี่น่าจะใช่นะคะอันนี้ก็ศิลาเพชร อันนี้น่าจะแผงนะ FC นี่นะ เอามารวมเลยนี่สวยจังเลย นี่นะคะ FC นี่นะคะ มีทั้งหมด4กระถางนะแต่แกก็ได้แผงไป2กระถางนะคะ เป็นศิลาเพชรนะคะ นี่นะ นี่นะคะ แผงนะคะ นี่แผงนะ กระถางละ50 บาทเหมือนกันจาก FC นี่นะคะ บอกพี่จินได้นะคะ บอกชื่อพี่จินได้เลยเนาะ ค่ะมาถึงเมืองใหม่นะคะ FC เมืองใหม่ เมืองใหม่เนี่ยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ มีอยู่2กระถางค่ะ พี่จินขอกระถางละ70 บาทนะคะ กระถางละ70 บาทค่ะ FC เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเขามี2กระถางนะคะ ใบเขาดกนะคะ เมืองใหม่นะ ใบดกนะคะ นี่ กั้น เนี่ยสีแดงๆนะคะเนี่ยนะสีแดงสวยค่ะเมืองใหม่สวยนะคะ FC เอาไป70 บาทค่ะซื้อให้ได้5ต้นนะจ๊ะส่งฟรีจ้ะ ซื้ออ้าวลืมบอกไปคุยต้องนานซื้อ3ต้นก็ส่งนะคะ3ต้นมีค่าส่งอยู่ที่50 บาทเนาะซื้อไม่ถึง5ต้นมีค่าส่ง50 บาทจ้ะ ถ้าซื้อ1 ถึง 4ต้นอ่ะมีค่าส่ง50 บาทค่ะ FC ไม่ใช่ไม่ขายขายนะคะพี่จินขายจ้ะต้นเดียวก็ส่งจ้าแต่เสียค่าส่ง50 บาทนะคะ เดี๋ยวต่อมาป้าแมวจะ ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ FC เนาะโอ้ยวันนี้พี่จินจัดเต็มนะคะสวยทุกต้นเลยค่ะนะ นี่นะคะเมืองใหม่นะ3ต้นก็ขายค่ะค่ะ FC ขาด้านนี้นะคะเป็นสบายนางฟ้านะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะคะ FC เนี่ยนะคะสบายนางฟ้าเนี่ยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ FC เนี่ยมีอยู่4กระถางนะคะไปเลี้ยงฟอร์มกอจะสวยมากนะคะมี4กระถางนะคะพี่จินขายกระถางละ70 บาทจ้ะนี่นะคะ70 บาทนะคะสบายนางฟ้านะอันนี้กัดสีมาแล้วนะคะ FC ใบเขาจะยาวมากกว่านี้นะคะสบายนางฟ้าจ้ะมีอยู่4กระถางนะคะ FC ก็หาอะไรมาร่วมอีก1กระถางนะคะได้5กระถางก็ส่งฟรีนะคะกระถางละ70 บาท FC บอกราคาพี่จินได้เลยนะคะอ้าวมาถึงนพเก้าจ้ะอันนี้นะคะ เอานพเก้าอ่ะนพเก้าเดี๋ยวไว้อีกเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวบอกด้านนี้ก่อน โอ้โหต้นไม้พี่จินวันนี้จนว่าพี่แมวไอ้ป้าแมวไม่รู้จะ มองไปทางไหนเลย FC โอ้โหมันสวยหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์มากมากเลยนะคะสวยๆมากๆเลยเดี๋ยวเอา50 บาทไปก่อนดีกว่าเนาะบอกราคา50 บาทก่อนนะคะ ด้านต้นนี้มีบอนกาบติดไปด้วย1ต้นนะคะ FC นี่นะคะมีบอนกาบ1ต้นนะคะ โอ้ยสวยมากอ่ะต้นเนี้ยนี่นะคะนี่ลายเหมือนกุมภกันเลยนะคะมันน่าจะแผงมาจากนางรากสดหรืออะไรไม่แน่ใจเนาะเอาไป50 บาทนะคะนี่นะ50 บาทจ้ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ของมงกุฎเพชรนะคะลูกไม้มงกุฎเพชรเนาะเอาไป50 บาทจ้ะนี่นะคะ50 บาทจ้ะ ค่ะมาต้นนี้ เป็นลูกไม้ของจอมทัพนะคะใบ ออกม่วงมัน ใบเขาจะออกมันๆนะคะนี่นะก็เอาไป50 บาทค่ะ FC นี่นะคะเป็นลูกไม้นะคะ50 บาทจ้ะ ค่ะต้นนี้นะคะเป็นต้นนี้เป็น ลูกของสุดรักนะคะเอาไป50 บาทเหมือนกันค่ะอยู่ในกระถาง6 นิ้วแล้วนะคะเนี่ยสุดรักค่ะ เอาไป50 บาทเท่ากันนะค่ะมาด้านนี้แล้วนี่นะคะนี่ใครๆก็รอต้นนี้นะคะต้นนี้เขาจะด่างสวยมากเลยนะคะ FC นี่ค่ะต้นนี้จะด่างสวยมากเลย จ้านี่นะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ FC เป็นมณีมรกตนะคะมณีมรกตใครๆก็ต้องการเนาะสวยสวยมากเลยค่ะ FC นี่นะคะสวยๆด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีมานี่นะคะด่างแบบนี้เลยนะ ด่างทุกต้นนะคะ FC ด่างทุกต้นนะคะนี่นะคะป้าแมวส่องให้ดูนะคะ นะคะมณีมรกตนะคะ สวยๆทุกต้นเลยนะคะโอ้โหวันนี้พี่จินขายให้ เอาไปเลยนะคะกระถางละ90 บาทจ้ะ FC 90 บาทมีอยู่แค่5กระถางนะคะมณีมรกตเนาะ มณีมรกตนะคะมีอยู่5กระถางนะคะ90 บาทจ้ะ ต้นนี้นะคะ FC ต้นนี้เป็นลูกไม้ของมณีมรกตกับโวคาโน่นะคะเป็นลูกไม้นะคะนี่นะคะลูกไม้นะคะ FC สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะใบเขาด่างแบบนี้เลยนะคะปลายใบนะแล้วลูกออกมาก็ด่างแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะเขามีลูกแล้วเขาสร้างหัวใหญ่แล้วนะคะนี่นะคะได้ลูกไปแล้ว2ต้นนะคะด่างหมดทั้ง2ต้นเลยนะ2 ถึง 3ต้นนะคะ FC นี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะอันนี้พี่จินขายให้ราคา350ส่งให้ฟรีนะคะต้นเดียวก็ส่งนะคะ350ส่งฟรีค่ะ FC 350ส่งฟรีนะคะเป็นลูกไม้ของมณีมรกตกับโวคาโน่นะคะต้นนี้นะสวยมากนะคะสวยสวย ค่ะมาถึงด้านนี้แล้วค่ะ FC มาถึงด้านนี้แล้วนะคะ มีนายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นเราเนี่ยอยู่ในตับวีรชนนะคะนี่นะคะนายทองเหม็นนะคะมีมา FC ไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะนายทองเหม็นเนาะนายทองเหม็นนะคะพี่จินขอกระถางละ70 บาทจ้ะ นี่นะคะส่งฟรีนะคะ70 บาทจ้ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ศิลาทุ่มทองลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะนี่นะคะ นี่ตรงนี้นะคะรวมๆกัน4กระถางเนี่ยกระถางละ50 บาทจ้ะ FC นี่นะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะกระถางละ50 บาทจ้ะ ค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะถึงนพเก้าแล้วนะคะนพเก้าเนาะนพเก้า นพเก้าสวยๆเลยนะคะนพเก้าแบบนี้นะมี2กระถางนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลย พี่จินขายให้กระถางละ เท่าไหร่ดีเอ่ย พี่จินขายให้ราคา70 บาทนะคะ FC นพเก้าไซส์แข็งแรงแล้วนะคะนี่นะ นพเก้านะคะนี่นะคะ ราคา70 บาทค่ะต้นนี้หงดารุณหงดารุณเนี่ยเขาจะใบเรียวยาวแล้วเขาจะกัดออกสีชมพูนะคะสวยๆเลยนะคะหงดารุณต้นนี้พี่จินขายให้100 บาทนะคะมีต้นเดียวจ้ะหงดารุณนะคะ100 บาทจ้ะ มีต้นเดียวค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นสีเบญจรงค์นะคะสีเบญจรงค์ของไทยเราเนาะ ก็ขายให้ราคา70 บาทเหมือนกันค่ะก็จะกัดสีสวยมากนะคะมีมา2ต้นนะคะ FC มีมา2ต้นนะคะสีเบญจรงค์ไทยนะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ FC ต้นนี้เป็นสหเดชะนะคะสหเดชะต้นไซส์แข็งแรงนะคะนี่ไซส์แข็งแรงอยู่นอกตู้แล้วต้นนี้จะเป็นกวนอิมแผงนะคะ กวนอิมแผงสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะเป็นกวนอิมแผงนะคะ FC กวนอิมแผงเนี่ยใบเขาจะเรียวยาวนะคะนี่นะคะสีเขาจะออกฮับๆครึ่งใบนะคะถ้าโตมาแล้วนะพี่จินขายให้กระถางละ70 บาทเหมือนกันนะคะ FC เอาไปปลูกเป็นรวมฟอร์มกอได้เลยนะคะนี่นะชมพูทวีปสวยๆแบบนี้เลยก็ไป70 บาทจ้ะโอ้โหวันนี้จัดเต็มนะคะราคา70 บาทนะ5ต้นส่งให้ฟรีนะคะนี่นะคะหลอดใหม่มาก็แดงสวยแล้วนะคะชมพูทวีปนะคะแล้วก็มี พระโมคคัลลา1ต้นจ้ะเอาไป70 บาทเหมือนกันค่ะพระโมคคัลลาหายากนะคะ70 บาทเหมือนกันจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ FC อันนี้เป็นลูกไม้แสงพระธาตุนะคะลูกไม้แสงพระธาตุเนาะลูกไม้แสงพระธาตุอันนี้ก็เป็นลูกไม้ของธาตุบางแก้วนะคะเป็นลูกไม้นะคะอันนี้ก็เป็นลูกไม้สีสวยๆเลยนะคะ FC นี่นะ วันนี้ราคา50 บาททุกต้นนะคะทุกกระถางนะคะ FC นี่นะคะ ฟรีค่าส่งนะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ FC ด้านนี้สวยๆเลยนะคะนี่นะอันนี้เป็นสาวนครชัยศรีเขาแผงมาแบบนี้นะคะสาวนครชัยศรีเนาะอันนี้ก็ติดด่างมาแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะ นี่นะคะหลอดใหม่มาด่างแล้วนะคะไม่ต้องกลัวนะมาด่างแล้วนะนี่นะคะใบใหม่ก็มาด่างแล้วนะคะสาวนครชัยศรีแผงนะคะพี่จินขายให้กระถางละ70 บาทได้ไหมพี่จิน กระถางละ70 บาทนะคะมีอยู่3กระถางนะคะ FC สาวนครชัยศรีนะคะนี่นะ70 บาทนะคะ FC เหมาหมดก็ได้นะคะ มีอยู่3กระถางค่ะสาวนครชัยศรีจ้ะค่ะมาด้านนี้นะคะศิลาหุ้มทองนี่นะคะด่างเหลืองด่างเหลืองแบบนี้นะคะ FC ด่างเหลืองแบบนี้นะคะมี3ต้นค่ะนี่นะคะมี3ต้นนะคะด่างเหลืองนะคะนี่นะคะใบเขียวแต่ว่าด่างเหลืองนะคะมี3ต้นนะจ๊ะ เอาไป70 บาทเท่ากันค่ะวันนี้ขายราคา70 บาทเลยนะคะ FC นี่นะคะมี3ต้นนะจ๊ะ ศิลาหุ้มทองนะคะด่างเหลืองนะนี่นะคะ FC ด่างเหลืองนะคะมีอยู่3ต้นจ้ะ ต่อมาด้านนี้เป็นพันดาวที่กัดสีแล้วค่ะ FC พันดาวที่กัดสีแล้วนะคะนี่นะ พันดาวที่กัดสีแล้ว FC เอาไปปลูกเป็นรวมเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะพี่จินขายให้กระถางละ100 บาทนะคะพันดาวกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ FC นี่นะคะพันดาวนะคะกระถางละ100 บาทจ้ะมีทั้งหมดให้3กระถางนะคะมีทั้งหมด3กระถางนะคะพันดาวเนาะ ด้านนี้เป็นมิ่งมงคลค่ะมิ่งมงคลนะคะนี่นะมิ่งมงคลจะเป็นใบกลมนะคะมิ่งมงคล อันนี้ป้าแมวก็จำชื่อไม่ได้นะคะเนี่ยนะ เหมือนพระไวยหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะค่ะอันนี้ก็ไปราคากระถางละ50 บาทนะคะ FC บอกราคาพี่จินด้วยนะคะบางทีก็ป้าแมวพูดไปแล้วพี่จินก็จำราคาไม่ได้นะคะ FC จ๋าเนี่ยนะคะมิ่งมงคลจะเป็นบอนใบกลมนะคะอันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระไวยหรือเปล่านะคะลองน่าดูนะแต่สวยนะคะ50 บาทจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ FC เป็นชายชนแดงสวยๆแบบนี้เลยทุกกระถางเลยนะคะนี่นะคะแดงสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ FC แดงสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ FC ไปเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะนี่นะคะแดงสวยๆหลอดใหม่มาก็แดงแล้วนะคะ150 บาทค่ะ150 บาทนะคะ FC 150 บาททุกกระถางนะคะนี่นะคะ150 บาทจ้ะ ต้นนี้มีนพเก้าติดไปด้วยนะคะกับรัตนสินนะก็150 บาทจ้ะ ต้นนี้ก็มีรัตนสิน คู่กับพรหมพิมานค่ะ150 บาทจ้ะ วันนี้พี่จิน ใจถึง นะคะใจถึงเนาะ150 บาทส่งฟรีค่ะนี่ดูสิชายชนอุ้ยมีแต่แดงสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ก็องค์หญิงทอฝันนะคะ FC องค์หญิงทอฝันเนี่ยต้นละ100 บาทนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะต้นละ100 บาทจ้ะนี่นะคะ FC เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ FC นี่เป็นอัปสรสวรรค์นะคะแดงแบบนี้เลย แดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ100 บาทจ้ะอัปสรสวรรค์นะคะ100 บาทนะคะ100 บาทรัตนศิลป์นี่เห็นไหมคะ FC 100 บาทจ้ะ100 บาทพรหมพิมานพรหมพิมานแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะมีอยู่2ฟอร์มกอนะคะ2กระถางนะ กระถางนี้กระถางเล็กหน่อยก็เอาไป90 บาทนะคะกระถางนี้90 บาทนะหลอดใหม่มาก็ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ้าวกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะพรหมพิมานนะ100 บาทจ้ะ ค่ะ มาถึงมณีล้อมเพชรแล้วนะคะ FC เนี่ยนะคะมณีล้อมเพชรหน้าแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะนี่นะคะสวยๆด่างสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ อยู่ที่350ส่งฟรีค่ะทุกกระถางนะคะนี่นะคะมณีล้อมเพชรจ้ะ350ส่งฟรีค่ะ มณีล้อมเพชรนะจ๊ะนี่สวยๆเลยนะคะ หน้าเดิมๆแบบนี้นะคะ350ค่ะ สวยค่ะ FC 350ส่งให้ฟรีค่ะ นี่เดี๋ยวนี่มีนี่อีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้พี่จินเขาไปเปลี่ยนกระถางได้นะคะนี่นะสวยสวย มณีล้อมเพชรหลวงพ่อพูนนะคะหลวงพ่อพูนเป็นบอนเก่านะคะหลวงพ่อพูนป้ายสวยๆแบบนี้เลย นะคะ อันนี้ชื่อมันอยู่ไหน9ทับด่างค่ะ FC 9ทับด่างนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะในกระถางนี้มี2ต้นเนาะ พี่จินขายให้ราคา250 บาทส่งให้ฟรีนะคะ9ทับด่างค่ะ250 บาทส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะแล้วก็มียักษ์ปักหลั่น ยักษ์ปักหลั่นอยู่ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะนี่นะคะ2ต้น เอาไป70 บาทค่ะยักษ์ปักหลั่นนะคะ70 บาท ค่ะด้านนี้มีชินบัญชรนี่นะคะชินบัญชรกระถางละ100 บาทนะคะหน้านี้เป็นหน้าชมพูนะคะสวยๆเลยนะคะชินบัญชรนะ ด้านนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะคะสีมหาโพธิ์ก็เอาไปกระถางละ100 บาทจ้ามี2กระถางนะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้เป็นลูกไม้ของเพชรสุวรรณโชคนะคะ FC ลูกไม้ของเพชรสุวรรณโชคนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะออกด่างมันแบบนี้นะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้พี่จินขายให้ราคา เอาไปราคาโอ้ยกอแน่นบึกๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ เอาไปราคาเท่าไหร่ดีพี่จินวันนี้300 บาทส่งให้ฟรีค่ะ300 บาทส่งให้ฟรีนะคะ FC นะ300 บาทส่งให้ฟรีจ้ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขามีมาด่างเนาะ อันนี้ก็เหมือนสุขีบจัดทับจังเลยนะคะนี่นะ แต่ใบไม่ใช่นะคะ ต้นอะไรเนาะพี่จินไม่อยู่เลยอ่ะตัวนี้ผ่านก่อนนะคะ FC มาต้นนี้ค่ะฉัตรชินกรฉัตรชินกรเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะนะฉัตรชินกรนะคะพี่วันนี้พี่จินให้โปรพิเศษนะคะ มีอยู่3กระถางนะคะ200 บาทนะคะ200 บาทส่งให้ฟรีนะคะ อยู่ในกระถาง10 นิ้วแล้วนะคะฉัตรชินกรค่ะ FC นี่นะคะ ต้นนี้เมื่อวานป้าแมวบอกจำชื่อไม่ได้เขาชื่อบุพเพสันนิวาสนะคะ สวยๆแบบนี้เลย FC สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ250 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ ต่อมาเป็นนางลากสดเทวีค่ะ นางลากสดเทวี250 บาทนะคะ ส่งฟรีจ้ะ อยู่ในกระถาง8 นิ้วค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนสีของพี่จินสวยๆนะคะ FC สวยๆวันนี้เลยเนาะโทรหาพี่จินนะคะ ชอบอันไหน FC โทรหาพี่จินได้นะคะ อ้าว ลืมนี่อันนี้เป็นสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงนะคะ70 บาทนะ อันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชคนะคะเพชรสุวรรณโชคในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ เอาไปอยู่ที่150 บาทนะคะเพชรสุวรรณโชคค่ะ150 บาทค่ะส่งให้ฟรีนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่จินนะคะ FC นี่นะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะนี่นะ ตรงนี้สวยมากเลย อันนี้ชื่อมงคลปฐมนะคะด่างๆแบบนี้นะมงคลปฐม100 บาทนะคะอันนี้ยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎนะคะ FC ยอดมงกุฎก็เอาไป90 บาทเนาะ อันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ด100 บาทจ้ะ เพชร7สีนะคะ100 บาทจ้ะ นะคะ ขอฝากเบอร์พี่จินอีกครั้งนึงนะคะ FC นี่นะคะเบอร์พี่จินจ้ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆบ้านพี่จินนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ FC ค่ะช่วยกัน F บอนสีเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จินเนาะคนเราอยู่คนเดียวก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองไปนะคะ FC เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ มอบรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะ FC ท่านใดมีต้นไม้สวยๆก็ส่งรูปภาพมาฝากป้าแมวได้นะคะสวัสดีจ้ะ